และในช่วงนี้ค่ะเราจะไปติดตามบรรยากาศการรับเสื้อและเข็มกลัดพระราชทานกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติปั่นเพื่อพ่อ BikeforDAD ในช่วงบ่ายกับผู้สื่อข่าวนิวทีวีของเราคุณวรัญยูสอนน้อยรายงานสดจากสนามศุภชลาศัยค่ะ
สวัสดีครับคุณนนท์ปานครับสำหรับบรรยากาศพิธีรับมอบสิ่งของพระราชทาน กิจกรรมปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad ในขณะนี้ก็ใกล้จะเสร็จสิ้นตามกำหนดการแล้วครับ บรรยากาศพิธีรับมอบสิ่งของพระราชทานปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad ตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ประชาชนที่ลงทะเบียนไว้ตั้งแต่หมายเลข 75,000 จนถึง 99,999 ยังคงทยอยเดินทางเข้ามายังสนามศุภชลาศัยอย่างต่อเนื่องเพื่อรับสิ่งของพระราชทานครับขณะที่มาตรการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ก็ยังเข้มงวดเช่นเดิมครับซึ่งขณะนี้ตามกำหนดการทางเจ้าหน้าที่ได้ปิดประตูไม่อนุญาตให้ประชาชนที่มาหลังเวลา 17 นาฬิกาเข้ามาภายในสนาม แต่ทั้งนี้ครับก็ยังคงมีพิธีรับมอบสิ่งของพระราชทานให้กับประชาชนที่อยู่ภายในสนามกันต่อไปครับส่วนประชาชนที่ไม่ได้มารับสิ่งของพระราชทานในวันนี้ครับทางพลเรือตรีประชาชาติสิริสวัสดิ์รองเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารก็ได้แถลงข่าวเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับว่าจะมีการประสานงานแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งแต่เบื้องต้นครับคาดว่าน่าจะจำนวนประชาชนที่ไม่ได้มารับสิ่งของพระราชทานน่าจะมีเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับขณะที่ประชาชนที่ได้รับสิ่งของพระราชทานแล้วนะครับต่างบอกว่ารู้สึกปลื้มปิติที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมและถือว่าเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอีกด้วยไปฟังความรู้สึกของประชาชนกันครับ
ดีใจค่ะที่ได้เข้าร่วมเพราะว่าตอนวันแม่ก็เข้าร่วมแล้วก็ภูมิใจนะคะแล้วก็ได้พาลูกมาด้วยอะไรเงี้ยได้สอนให้ลูกได้รู้จัก วันพ่ออะค่ะ
รู้สึกดีค่ะ เพราะพวกเราทุกคนรักพ่อหลวงอะไรก็ได้ทำที่ให้พ่อหลวงมีความสุขแล้วก็พวกเราเต็มใจและยินดีมากๆ
ก็เสริมเนื่องจาก Bike for Mom นะครับนะปั่นมาตอนก็มาต่อเนื่องกับ Bike for Dad ซึ่ง ผมเห็นประชาชนก็เข้าร่วมกันเยอะแยะมากมายครับนะ ก็คงจะแสดงถึงความจงรักภักดีต่อองค์เหนือหัวนะครับในหลวงของเราครับ
ความประทับใจก็จริงๆมันก็ล้นพ้นนะบอกไม่ถูกอะเนาะแต่ถามว่าทุกครั้งที่อย่างครั้งนี้ที่มาเนี่ยก็ถือว่าเป็นครั้งหนึ่งที่ทำให้พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว ซึ่งครั้งที่แล้วก็เป็นของพระบรมราชินีนาถเนาะก็อยากให้คนไทยมาร่วมกันเยอะๆ
นี่คือบรรยากาศสดๆจากสนามศุภชลาศัยครับ ซึ่งพิธีการรับมอบสิ่งของพระราชทานปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad น่าจะเสร็จสิ้นในช่วงเวลา 18 นาฬิกาครับช่วงนี้กลับไปยังสถานีกันก่อนครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะคุณวรัญยูสอนน้อยค่ะผู้สื่อข่าวของเราเกาะติดสถานการณ์ตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะ